สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อมอินเตอร์นะครับนักคิดนักคำนวณนะครับผม กลับมาตามสัญญานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอคลิปเลขเด่นหลักสิบล่างนะครับเลขเด่นหลักสิบล่างประจำงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับ ก็ ผมก็จะนำสูตรดีๆมานำเสนอแก่เพื่อนสมาชิกเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับ สูตรเด่นหลักสิบล่างนะครับ ก็เราก็จะใช้2สูตรนะครับเดินมาแล้วนะครับ70งวดนะครับเดินมาแล้ว70งวดนะครับใช้2สูตรนะครับใช้2สูตรเลยสูตรละ8ตัวนะครับสูตรละ8ตัวมากระทบกันนะครับใช้2สูตรเดินมาแล้ว70งวดสูตรละ8ตัวนะครับมาชนกันนะครับสถิติที่ผ่านมาชนทุกงวดมาทุกงวดนะครับเป็นเวลา70งวดแล้วแต่ต่อไปมันจะเดินต่อหรือไม่นะครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะครับ สำหรับ เลขเด่นหลักสิบของทั้ง2แกนนี้นะครับมาชนกันแล้วนะครับงวดนี้ได้เด่น016789นะครับ ได้เด่นที่หลักสิบล่างนะครับ016789นะครับตัวไหนจะมาที่หลักสิบล่างครับงวดนี้ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับท่านที่ดูไม่ชัดนะครับตัวมันเล็กๆนะครับยังไงก็ฟังเสียงผมเป็นหลักนะครับนะเพราะผมอัดจากคอมพิวเตอร์นะครับอาจ จะดูไม่ค่อยชัดนิดนึงถ้าดูในมือถือนะครับตัวมันจะเล็กนะครับนะ ก็ เลขสรุปของเรานะครับเด่นหลักสิบก็คือนะครับ016789นะครับ016789เด่นที่หลักสิบล่างนะครับประจำงวดวันที่1เดือน9ปี60นะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ016789ว่าตัวไหนจะมานะครับตัวไหนจะมานะ ลองพิจารณากันดูนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับหลังจากคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป เด่นหลักหน่วยล่างนะครับเด่นหลักหน่วยล่างประจำงวดวันที่1นะครับในคลิปหน้านะครับอย่าลืมคอยติดตามกันนะครับคอยติดตาม นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามและก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะครับ นะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิก VIP ก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์มา ตามด้านหลังของคลิปนี้นะครับตามนี้เลยนะครับท่านก็จะได้เลขสรุปน้อยชุดนะครับ ทั้งบนและล่างรวมทั้งเลข3ตัวโต๊ดนะครับเลข3ตัวโต๊ดเราตอนนี้นะครับเข้ามาติดๆกัน7งวดแล้วนะครับตอนนี้นะครับขอบอกว่าเข้ามา7งวดแล้วนะครับ สมาชิกของเราก็ร่ำรวยกันไปพอสมควรแล้วนะครับเข้ามา7งวดแล้วนะครับ เป็นที่อัศจรรย์ใจอย่างยิ่งนะครับว่าเราทำเข้าได้อย่างไรนะครับ7งวดติดติดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะถ้าสนใจสมัครสมาชิกก็แอดมานะครับ ID Line อยู่ด้านหลังของคลิปอยู่แล้วนะครับรอติดตามดูนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปเด่นล่าง หลัก10นะครับเด่นหลัก10ล่างก็ได้เด่น016789นะครับ016789นะครับอย่าลืมนะครับเด่นที่หลัก10ล่างประจำงวดวันที่1ปี 2560 นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยกันทุกๆงวดเลยนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับการเล่นหวยนะครับผมบอกกี่ครั้งแล้วนะครับ ว่าเลิกเสียทีเถอะนะครับการเล่นหวยแบบนักเสี่ยงโชคนะครับ มันไม่ถูกหรอกครับเล่นหวยชุด2ชุด3ชุดนะครับนะมันไม่มีทางถูกได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเปลี่ยนมาเป็นนักลงทุนนะครับนะ เปลี่ยนมาเป็นนักลงทุน มาเป็นนักลงทุนดีกว่านะครับท่านถูกแน่นอนนะครับเล่นหวยเยอะชุดแต่ถูกทุกงวดดีกว่าเล่นหวยน้อยชุดและผิดทุกงวดถูกไหมครับท่านจะมีกำไรจากการลงทุนทุกๆงวดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ปรับทัศนคติเสียใหม่นะครับ เลิกเป็นนักเสี่ยงโชคและหันมาเป็นนักลงทุนตามทฤษฎีของผมนะครับ แล้วรับรองได้เลยนะครับว่าท่านจะสมหวังนะครับท่านจะร่ำรวยนะครับท่านจะ ชื่นชอบในการ ลงทุนสไตล์นี้นะครับรับรองครับและจะทำให้ท่าน หมดจากหนี้จากสินนะครับ นะครับ เหมือนกับเป็นการสร้างชีวิตใหม่นะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ปรับทัศนคตินะครับแล้วก็มาตั้งสติเสียใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ เลิกเป็นนักเสี่ยงโชคนะครับและหันมาเป็นนักลงทุนกันดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์มาได้ตามนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ